สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาใส่ยางทูบเลตนะก็ใส่ของสกูปปี้ไอนะครับหน้า แปดสิบ เก้าสิบ ขอบสิบสี่นะครับหลัง เก้าสิบ เก้าสิบ ขอบสิบสี่นะครับยางที่เราใส่เป็น ยาง nd Rubber นะครับรุ่น nd City นะ สองเส้นนะครับจะตกราคาอยู่ไม่ถึงพันนะครับเกือบพันแหละนะครับใส่กับล้อซี่นะครับโดยที่ล้อซี่แหละเราต้องมี ยางรัดขอบสองอันอยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้ก็คือ AIRLOCK นะครับ AIRLOCK ก็สั่งมาจาก ทางของ nd เหมือนกันนะ nd Rubber เหมือนกันนะครับ ขอบสิบสี่นะ Scoopy i นะครับ ใช้ประแจเบอร์ข้างหนึ่งเบอร์สิบสี่นะครับ ด้านขวาใช้เบอร์สิบสี่ด้านซ้ายใช้เบอร์สิบเก้านะครับ เวลาใช้ใช้ หัวนี่นะ หัวแหวนนะครับ หัวแหวนแบบนี้นะฮะ โอเค ออกนะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ เบอร์สิบสี่มันจะเป็นแกนนะครับ ยกขาตั้งคู่ครับ ผมเอายางรองข้างหน้านะ ค้ำไว้ เดี๋ยวนะครับ เอาล้อออก หน้าล้อออกมานะครับ นะ เวลาดึงออกนะครับ ดึงออกตรงๆเนาะอ่า ด้านข้างด้านข้างจะมี ตัวนี้อยู่นะครับให้ถอดออกนี้ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อย่าให้ไอ้ยางนี่หลุดนะ โอเค ได้มาละหนึ่งล้อ สังเกตลูกศรดีๆนะ แนวนะครับลูกศรเนี่ยคือแนวการหมุนเนาะจะอยู่ตรง ซ้ายของจานเบรกเสมอนะครับจานดิสเบรกเสมอ ดันยางลงขอบก่อนนะครับ ยางเป็นเบอร์สิบสองนะครับตรงนี้นะครับ ขันออกก่อน ขันออกก่อนนะครับ ยางเก่าเป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับติดจากล้อโรงงานมา เวลางัดยางง่ายๆนะ อันนี้เป็น สไลด์นะครับ ลากตามขอบกันเลย อันนี้ยัดงัดยางง่ายนะครับ ปล่อยกระทะมันนะเอากระทะไม่คนหรอกครับ โอเค เดี๋ยวเราขันศรออกก่อนนะครับ นี่ครับศรจะใช้ ไขควงแบบนี้นะขัน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย อืม เอ๊ะมันรั่วตรงนี้หรือเปล่า ตัดออกนะครับ ยางเก่านะ นี่ยางเก่านะครับ เราก็ไล่ทำความสะอาดหมดก่อนนะครับ โอเคเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ พักให้มันแห้งก่อนนะ อ่าแล้วก็ยาง ขอบละยางรัดขอบนะครับเบอร์สิบสี่ ขอบสิบสี่มาใส่นะครับยางรัดขอบนี่ก็ สิบกว่าบาทนะฮะ ยางรัดขอบเนี่ยนะสิบกว่าบาท ถูกสุดก็เห็นว่าสามบาทก็มีขายนะครับ ใส่เพื่อ ไม่ให้ตัวยาง ทูบเลต เอ่อ air lock อ่ะ มันขูดกับล้อนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วก่อน อ่าเริ่มยังไง เริ่มใส่เริ่มที่รูมันนะครับ เห็นรูนี้ไหม รูตรงนี้นะฮะเริ่มใส่เริ่มที่รูมันนะครับ อ่าลองไปที่รูก่อนนะครับแม่งรัดเลย <laughs> ปึ๊บ จัดให้ตรงรูนะครับโอเค ให้ตรงกึ่งกลาง จะได้ไม่รั่ว โอเค แล้วก็ Air lock Air lock นะครับ Air lock มันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ นะครับ ที่มันจะมีแหวนรองอยู่อ่าโอเคเราทำอย่างไร นะหลายหลายคนอาจจะงงทำอย่างไร ก็ให้ใส่แหวนก่อน แหวนรองแบบนี้ก่อนปึ๊บนะแล้วก็ ขันมันก่อนก็ได้ หนึ่งอันนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่แน่น หรือว่ามันมันลอยไปนะครับ ถอดแหวนออก ใส่แค่แหวนด้านในพอ ผมขอใส่แค่แหวนด้านในแล้วกัน อ่ะตัวนี้เป็นสอนนะครับสอนเราเอาออกได้เนาะเมื่อกี้ จะเริ่มนะครับใส่แหวนก่อนนะครับใส่ ตรงรูน็อต ตรงรูน็อต ดันมันลงไปนะแล้วก็ ค่อยๆขยับ แอร์ล็อกนะครับให้เต็มขอบ Air lock มียี่ห้อเดียวนะครับ nd Rubber ขาย อันอื่นมันไม่ขาย ยืดก่อน โอเค ถ้ามันไม่ตรงนะฮะก็ขยับนะ หลังจากเช็คนะครับว่ายาง AIRLOCK นะครับ ใส่ถูกต้องนะครับ เรียบเสมอกันก็ใส่ น็อต ตรงจุกลมนะครับเบอร์สิบสอง ในใช้น็อตน็อตเบอร์สิบสองนะครับที่เขาแถมมาให้นะฮะ แล้วเราก็เอาล้อนะครับไปที่ร้าน ยางรถยนต์นะครับเพื่อให้ช่างเนี่ยทำการใส่ยางให้นะครับ ใส่เองอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งนะครับช่างจะทาเนย ขอบล้อก่อนนะครับทาเนยนะครับล้อขอบด้านในนะครับ เพื่อให้สามารถใส่ยางได้ ง่ายนะครับเราก็บอกว่าหมุนไปทางไหนนะครับช่างจะถามนะครับว่า ล้อหมุนไปทางไหนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับใช้ช่างประมาณสองคนนะครับ ผมใส่เองไม่ได้จริงๆนะครับผมเลยต้องไปให้ช่างใส่ให้นะครับ แข็งมากยางเบอร์สิบสี่ยางขอบสิบสี่เนี่ย หลังจากที่เอายางไปใส่ล้อนะครับ ก็ มาจัด ชุดของผ้าเบรกก่อนนะครับ ให้มันมีช่องสำหรับใส่ดิสเบรกได้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาเหล็กงัดยางนะครับค่อยๆงัด ผ้าเบรก ให้มันเป็นช่องนะครับ เป็นช่องแบบนี้นะครับ เราจะต้องเอา ล้อมาใส่ตรงของ ปั๊มเบรกก่อนนะครับ ใส่ทีละด้านนะครับ ให้ยึดตรงของปั๊มเบรกก่อนนะครับให้จานเข้าไปใน ปั๊มเบรกให้ได้นะครับ ค่อยๆจัดนะครับ จัดให้มันขนานกันนะครับในส่วนนี้ก็จัดยากหน่อยนะครับ ถ้ามีสองคนก็จะง่ายหน่อย ยัดมันให้ตรงรูนะครับ โอเคเราจุกดำๆนี้มาปิดไว้ตรงนี้นะครับ ระวังนะ ดุมล้อนะครับ มันจะมีดุมล้อเล็กๆอยู่นะก็ อย่าให้มันหลุดหายนะครับ โอเค ใส่ให้เรียบร้อย ถ้ามันไม่ตรงก็ใช้ เหล็กงัดยางงัดเอานะครับโอเคอันนี้เข้าได้แล้วนะครับ เข้าได้เราใส่แกนล้อหน้านะครับ แกนล้อเราเราถอดมาเมื่อกี้นะเป็นเหล็กเหล็กยาวๆนะครับ ใส่จากด้านขวามาก่อนนะครับ โอเคใส่ผ่านมานะครับ สองคนจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่ามันจะ ยกง่ายหน่อยนะครับผมใช้ ล้อรองนะครับมันก็เลยใส่ยากนิดนึง โอเคหมุนเข้ามานะครับ น็อตล้อ เบอร์สิบเก้าใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ขันให้มันตึงนะครับ ขันล้อล็อกล้อให้มันตึงนะครับ ใช้ประแจนะครับด้านขวาใช้เบอร์สิบสี่นะครับด้านขวามือของเราเนี่ยใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ด้านซ้ายมือใช้เบอร์สิบเก้านะครับประแจนะฮะ สำหรับการแปลงวิธีนี้นะครับ แนะนำให้วิ่งด้วยความเร็วต่ำนะฮะความเร็วต่ำก็คือไม่เกินร้อยเนาะ ก็จะสามารถคุมรถได้อยู่นะครับ แต่ถ้าความเร็วสูงๆนะครับคุณควรที่จะใช้ล้อแม็กนะครับในการใช้งาน ล้อทูบเลตเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะลากันไปก่อนนะครับในการแปลงล้อนะครับ จากล้อซี่ให้ใส่ยางทูบเลตได้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละ นะครับ แนะนำเลยนะครับหากคุณมีงบหน่อยนะครับให้ใช้ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะดีกว่านะครับในการใช้ยางทูบเลตเนาะ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนยางขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ